สวัสดีครับ อันนี้นะครับจะเป็น vlog จากออสโลอันแรกนะ ผมไม่รู้ว่าจะทำอีกไหมก็ดูก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้เรากลับมานอร์เวย์เนี่ยแล้วก็จะอยู่นี่ 7 วันนะ แล้วก็เขาก็มีกฎหมายที่นอร์เวย์แล้วว่าเราต้องกักตัวนะ แต่ว่าเมื่อก่อนนะกฎหมายมันเป็น 14 วัน ตอนนี้เขาลดลงให้มันเหลือ 10 วัน ก็แปลว่า วันที่ 17 มาย พฤษภาใช่ไหมวันที่ 7 พฤษภา ผมก็ ออกไปได้เต็มที่แล้ว ใช่ ตอนนี้แต่ว่าจริงตอนนี้นะ ถึงแม้ว่าเรากักตัวนะที่นอร์เวย์เขาไม่ค่อยเข้มงวด เราก็ยังมีสิทธิ์ออกไปซื้อของได้ออกไปเดินอะไรได้แล้ววันนี้ ผมก็จะไปเดิน แล้วก็จะ คงจะตัดหญ้านะใช่ แต่ว่าก็ต้องพยายามอยู่บ้านนั่นนะ <laughs> อันนี้เป็นโดลลี่นะ ชิวาวาของเราโดลลี่ แล้วมันรู้ภาษาคนแล้วนะ โดลลี่กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน เนี่ย เดี๋ยวดูนะ โดลลี่โดลลี่ไปเที่ยวก่อน ไปเที่ยวก่อน มันรู้กับเมืองเลยโดลลี่ ไปแอวปะ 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 โดลลี่ปะเราไปแอวปะ ไปแอวปะ ดูนะ โดลลี่ ไปแอว มันรู้เลยถ้าเราบอกว่าจะไปแอวมันก็จะเตรียมตัวเนี่ยนะ <laughs> Okay, first I have to put on this coat. Which one is the front again? Okay. I think I got it. I got it. I got it. Yeah. Usually wifey does this, but now this time I have to do it. Didi. Okay. All right, let me see. Did you get it? You get it? Oi! นี่เจ็บกับลูก <laughs> Don't tell wifey. <gasps> She's gonna kill me. Shit. เดี๋ยวเอาขนมให้นะเดี๋ยวนี้ There she is. There she is. Yeah. <laughs> She heard it. ไม่รู้แต่กำลังจะใส่แล้วมันก็แง่เนี่ยนะแต่ก็ค่อยๆใส่น่ะ ไม่รู้ ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเอาขนมให้นะ โอเค ดีไหมใช้ได้ไหม โอเค wifey approved. Alright, and then we have to put on this one. เนี่ยนี่เราต้องเช็ดหน้าเช็ดตาก่อนนะ ตามันจะแดงอ่ะ แฮมนี่จะเช็ดตามัน
ทุกวัน
ทุกวันเลยนะ
ถ้าตาแดงก็ไม่น่ารัก
<laughs> แล้วก็ที่นี่อากาศดีนะแล้ว ที่นอร์เวย์นะ เขาให้อนุญาตให้คนที่กักตัวออกไปเดินด้วยนะแต่ว่าเราต้องห่างจากคนอื่น แล้วก็เรามีสิทธิ์ไปซื้อของอะไรด้วย แต่ว่าโอ้ขี้เดี๋ยว โอเคแล้วก็ที่นี่นะ ชีวิตที่นอร์เวย์นี่มันกลายเป็นปกติแล้วว่ะเมื่อก่อนนี่ประมาณ1 เดือนก่อนนี่มันมีล็อกดาวน์แต่ว่าตอนนี้ ทุกอย่างก็ เริ่มกลับไปเหมือนเดิมแล้วแต่ว่ามันก็มีบางอย่างที่ยังไม่เปิดนะ อะไรนะ ที่เขาออกกำลังกาย <laughs> ไม่เปิด หลายอย่างไม่เปิดแต่ว่าเขาก็ยังออกไปข้างนอกอะไรคนปั่นจักรยานอะไรนะแล้วก็สังเกตนะที่นี่นะที่นอร์เวย์มันไม่มีใครสักคนใส่มาสก์ ผมก็ไม่ใส่มาสก์ตอนแรกผมใส่มาสก์วันแรกวันที่2แล้วก็มีแต่คนมองผมก็ว่าโอเคไม่เป็นไรหรอกที่นี่เราห่างกันได้ แล้วก็ <laughs> สังเกตมันมีเทสลาเยอะมากแล้วนี่นะเราแค่ยืนคุยดูนิดหน่อยมีเทสลากับมีรถไฟฟ้าเยอะมากเลย นั่นเป็นไอออนิกมาเดี๋ยวผมน่าจะทำวิดีโอ เรื่องรถไฟฟ้าที่นี่นะ โดยเฉพาะถ้าเป็นบ่าย 3-4 โมงนั่นนะ มันจะมีรถอันนี้โซล EV ผ่านไปนี่สีดำนั่นนะ เดี๋ยวมีรถไฟฟ้ามาอีกไหม เฮ้ฮะโดลี่โดลี่ไปแอลไหนอ่ะนี่ดิเฮ้ตัวน้อยอ่ะตัวน้อยอ่ะโดลี่ชอบไปแอลอ่ะ ชอบไปแอลทุกวันเลยนะนี่นี่ ตอนนี้เราจะเอาขนมให้โดลี่นะ นี่ขอขนมหน่อยค่ะ ขอขนม เก่งมากเก่งมากขอขนม เก่งมาก นี่ขนมขนมขนม Sit sit มา ไม่ใช่โอเคเดี๋ยวนี้ sit sit หมุน หมุนหมุน แล้วก็ที่บ้านนี่นะเราก็มีเครื่อง ตัดหญ้าเครื่องอะไรที่เราใช้แบตเตอรี่นะแบตเตอรี่นี่นะมันเป็นลิเธียม 18 โวลต์2 แอมป์ hour เราใช้ตัดขอบหญ้าหรือว่าตัด เขาเรียกอะไร hack ไม่รู้นะแต่ว่าตัดขอบแล้วนะ อันนี้เป็น 36 วัตต์ hour นะ แล้วก็แบตเตอรี่อันนี้เราใช้ สำหรับเครื่องตัดหญ้าเป็นของ Bosch เนี่ยนะ แล้วก็อันนี้นี่เป็น 36 โวลต์เลย เป็น 94 แอมป์ hour ก็หนักนะเนี่ยน้ำหนักไม่รู้กี่กิโลอ่ะ อาจจะเป็น 3 กิโลแล้วมั้งแต่ว่า อันนี้คือ MacBook Pro 16 นิ้ว อันล่าสุดนะแบตเตอรี่นะนี่เป็น 100 วัตต์ hour 100 วัตต์ hour 94 วัตต์ hour และอันนี้มันไม่ใช่เป็นแค่แบตเตอรี่นะมีจอมี คีย์บอร์ดมีอะไร speaker สารพัดเลยเนี่ยแล้วก็แบตเตอรี่100 วัตต์ hour นั่นนี่มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยฮะผมอยากจะได้แบตเตอรี่อย่างนี้ที่เป็น 200-300 วัตต์ hour นะ <laughs> แต่ว่าโอเคมันก็มี เหล็กอะไรหน่อยนะนี่นะใช่ถ้าเอาแบตเตอรี่ออกมามันก็อาจจะเล็กกว่านี้แต่ว่า ว้าว MacBook เนี่ยนะดีมากเลยโอ้ <laughs> แต่ว่าตอนนี้เราจะไปตัดหญ้า โอเคแล้วอันนี้นะคือเครื่องตัดหญ้า ใช้แบตเตอรี่มันชื่อBosch Rotox 37 Li แล้วก็ผมชอบมากเลยนะ ที่นี่ในหมู่บ้านนี่เขามีเครื่องตัดหญ้าไฟเครื่องตัดหญ้าน้ำมันนะที่เราแชร์กันนะมันเสียงดังอันนี้ เงียบดีเลยนะ 90 เดซิเบลถ้าเป็นน้ำมันนี่ แล้วก็แค่ชาร์จเนี่ยนะไม่ต้องไปเติมน้ำมันเลยสบายมากเลยแล้วก็ส่วนใหญ่นะ สวนเรามันไม่ค่อยใหญ่ ทุกทีนี่ถ้าเราตัดปกตินะมันก็จะตัดได้หนึ่งรอบเลยนะไม่ต้องชาร์จแต่ว่าวันนี้อาจจะต้องชาร์จครึ่งทางยังไม่รู้เพราะว่าหญ้ายาวมากเลยแล้วก็ <laughs> เราก็มีเครื่องนี้นะครับมันเป็น ที่ตัดหญ้าขอบมันที่มันยาวหน่อยนะแล้วก็ อย่างนี้นะ แล้วก็เราสามารถที่จะเอาแบตเตอรี่อันนี้เปลี่ยนไปใส่อันนี้เครื่องอันนี้นี่มันจะตัด ข้างบนเนี่ยนะที่มันเป็นผมไม่รู้คืออะไรนะ hedge อย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเราจะให้แอมตัดขอบแล้วผมก็จะตัดหญ้าใช้เครื่องตัดหญ้านะ โอเค เราได้ออกกำลังกายเยอะนะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้แบตหมดแล้ว โอเค เราตัดได้แค่นี้นะ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าหญ้ามันสูงนะเนี่ยโอเคเราตัดที่นี่ ตัดที่นี่ แล้วก็ไอ้นี่หยุดหมดแล้วแบตหมด <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราก็พักก็ได้เราก็ทำอย่างอื่นก็ได้เนี่ยจะให้ดูนะว่าตอนนี้มันเป็นยังไงเนี่ยแบตเตอรี่นะ โอเค มันเหลือถ้ากดค้างไว้ โอเคมันเหลือ1ขีดแต่ว่ามันกระพริบแต่มันก็ไม่ร้อนไปนะรู้สึกแบตเตอรี่มัน อุ่นนิดหน่อยโอเคแต่ไม่เป็นไรเราก็ชาร์จแบตเตอรี่เราก็ทำอย่างอื่น เสร็จแล้ว ที่จริงผมไม่ต้องชาร์จนานนะ เครื่องตัดหญ้าชาร์จแค่ 10-15 นาทีแล้วก็ตัดที่เหลือ ตอนนี้ สวนนี่เรียบร้อยแล้ว ให้หมามาวิ่งหลังบ้านได้แล้ว <laughs> โอเคแล้วก็ตอนนี้ก็ทำอะไรดีอ่ะ ก็ตอนนี้ผ่านไปตั้งหลายชั่วโมงแล้วนะเราก็ได้กินข้าวพักผ่อนเล่นคอมอะไร แล้วก็ตอนนี้เราก็ออกไปเดินกับดอลลี่อีกทีหนึ่งแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยเกือบ4 ทุ่มแล้วนะ แล้วก็ยังสว่างอย่างนี้เลยอะ <laughs> แต่ว่ามันหนาวใช่มันหนาวตอนนี้5 องศาข้างนอกนะช่วงนี้หนาวมากเลย แต่มันก็สว่างดีนะปกตินี่มันจะร้อนกว่านี้อุ่นกว่านี้เนี่ยเราไปเดินกับดอลลี่ ดูสิ จะ4 ทุ่มแล้วว่ะ แล้วก็ยังสว่างเลยสว่างเหมือนกลางวันเลยนะ เนี่ย อันนี้มันเป็นข้อดีของนอร์เวย์นะ ช่วงเนี่ย พฤษภาเนี่ยนะถึงประมาณเดือน September สิงหา มันจะสว่างนานเลย ถ้าเป็น เดือนหน้านี่ เที่ยงคืนก็ไม่มืดแล้วนะเนี่ย สบายดี แล้วก็ไม่ต้องเอาไฟฉายไปไหนเอ้ยต้มขี้เนี่ยเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวนี่ แล้วนี่มันทำเสียงเป็นหมูอะ หมูน้อยอะนี่เป็นหมูน้อยไง นี่มันนี่มันนี่ เฮ้ยดมขี้ โดลเล่ทำเสียงอะไรน่ารักตลอดนะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไมโครโฟนไปติดโดลเล่แล้วจะได้ยินว่ามันทำเสียงอะไรบ้าง โอเค ตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วนะ แล้วก็คงจะเป็นแค่นี้นะ เราก็ไม่ค่อยทำอะไรช่วงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่แต่บ้านนั่นนะต้องกักตัว แต่ว่าก็คงจะเป็นแค่นี้นะ คราวนี้อ่ะ แล้วก็อันนี้คงจะเป็น ครั้งแรกกับครั้งสุดท้ายนะที่ผมทำ vlog เกี่ยวกับอยู่บ้านเนี่ยนะมันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจแล้วนะ <laughs> หรือว่าคุณอยากจะให้ทำอีก ถ้าจะทำอีกน่าจะเป็นไปเที่ยวที่ไหนที่หนึ่งใช่ไหมไม่ใช่อยู่บ้านนะโอเค แล้วก็คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราค่อยปะกันใหม่ สวัสดีครับ